แกะดูคุณภาพ หูฟัง UGREEN Max5c อย่างแรกก็มาถอดเอาฟองน้ำหูฟังออกก่อนครับ ค่อยๆ งัดออกได้เลยครับ เพราะด้านในเขาจะมีเดือยล็อกอยู่ แล้วเราก็จะเห็น driver ของหูฟังครับ ด้านในหูฟังทางซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนที่เป็นสายไฟที่เชื่อมกับแผงวงจร ก็มีการใส่ซิลิโคนยึดเพื่อป้องกันสายไฟหลุดให้ด้วย ซึ่งจะเป็นแบตลิเธียมไอออนที่มีความจุ 600 มิลลิแอมป์อาวเป็นแบตก้อนใหญ่อยู่นะครับ และด้านบนก็จะมีวงจร BMS ที่จะคอยควบคุมการชาร์จแบต รูตรงนี้ก็คือไมค์รับเสียง ด้านในก็จะมีการยึดด้วยซิลิโคนอย่างดี แล้วตรง driver หูฟัง ก็มีการยึดด้วยซิลิโคนเหมือนกันครับ บอกได้เลยว่าด้านในหูฟังยึดได้แน่นหนามาก แล้วด้านในหูฟังข้างขวาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผงวงจรที่ควบคุมการทำงานหลักๆ ภาพรวมด้านในหูฟังคือทำออกมาได้แน่นหนามากๆ ต้องยอมรับเลยครับ ของเขามีคุณภาพจริง นี่ก็เป็นคุณภาพด้านในหูฟัง UGREEN Max5c ถ้าใครได้ซื้อไปใช้แล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากๆ